มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ พินัยกรรมของเสี่ยเต้ย เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ วันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาเจ๊อ๋อเองได้เดินทางมายังศาลจังหวัดอุดรธานีนะคะ เพื่อฟังคำพิจารณาคำไต่สวนคำร้อง หลังจากเจ๊อ๋อได้ยื่นเป็นผู้จัดการมรดกให้กับน้องนีเวียหลานสาวหรือว่าบุตรบุญธรรมของเสี่ยเต้ยกับเจ๊อ๋อ โดยเจ๊อ๋อนะคะเดินทางมากับทนายความ ญาติ และผู้ติดตาม โดยยังไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ ส่วนนายสนองสุรัญยกุลอายุ ห้าสิบ ปี พี่ชายของเสี่ยเต้ย เดินทางมาพร้อมกับน้องสาวทนายความแล้วก็ญาติ เพื่อมาคัดค้านเจ๊อ๋อไม่ให้เป็นผู้จัดการมรดกร่วม โดยอ้างว่าเสี่ยเต้ยได้ทำพินัยกรรมไว้แล้วโดยทั้งสองฝ่ายได้เข้าไปในศาลนะคะ เพื่อฟังคำไต่สวนกว่าหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เดินออกมาค่ะ ทนายความของเจ๊อ๋อเปิดเผยนะคะ ว่าศาลนัดเพื่อไต่สวนแต่ว่าแต่งตั้งเจ๊อ๋อเป็นผู้จัดการมรดกของนายสมภารหรือว่าเสี่ยเต้ย แต่ว่าทางด้านพี่ชายเสี่ยเต้ยนะคะ ได้ออกมาคัดค้านคำร้องขอ และจัดการมรดก โดยอ้างว่ามีพินัยกรรม แต่ว่าไม่มีพินัยกรรมตัวจริงมายืนยันเบื้องต้นจึงเลื่อนไปก่อนเพื่อให้พี่ชายเสี่ยเต้ยนำพินัยกรรมมาแสดง ถ้ามีพินัยกรรมจริง เพื่อดำเนินการต่อนั้น ซึ่งนัดต่อไปนะคะจะเป็นวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ในฐานะน้องเนเวียเป็นทายาทโดยชอบธรรม เสี่ยเต้ยเองได้จดทะเบียนรับรองเป็นบุตรบุญธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย ศักดิ์และสิทธิ์เรามี ถ้ามีพินัยกรรมแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นจริงก็พร้อมจะให้ตัดออกและพร้อมถอนคำร้องนี้ออกไปค่ะ นางวรรณลีหรือว่าเจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้านเปิดเผยนะคะว่าที่ผ่านมาหลังงานเสี่ยเต้ยเราไม่เคยติดต่อกับทางญาติพี่น้องของเสี่ยเต้ยในเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตนเองได้คุยกับเสี่ยเต้ยช่วงนั้น เพราะว่ายังเป็นสามีภรรยากันอยู่ ยังไม่หย่าร้างกัน มีอะไรก็จะปรึกษาในครอบครัวว่าจะทำอย่างไรกับลูกติดของตนก็คือน้องโทย่าน้องฟางและหลานนีเวียซึ่งเป็นลูกสาวของน้องฟาง แต่ว่าได้จดทะเบียนเป็นบุตรบุญธรรมของเสี่ยเต้ยและก็ตนเอง ซึ่งถือเป็นทั้งหลานและก็ลูกสาวนะคะ ส่วนเรื่องญาติพี่น้องของเสี่ยเต้ยตนเองไม่เคยวุ่นวาย ตอนมีชีวิตอยู่เคยชวนเสี่ยเต้ยทำพินัยกรรมให้กับลูก แต่เสี่ยเต้ยบอกว่าไม่ต้องทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายค่ะ ด้านนายอาทิตย์ ปัญจพันดรทนายความของฝั่งนายสนองพี่ชายของเสี่ยเต้ยเปิดเผยนะคะว่า ศาลนัดไต่สวนคำร้องของน้องนีเวียที่ยื่นเป็นผู้จัดการมรดกของเสี่ยเต้ยพ่อบุญธรรมที่เป็นเจ้าของมรดกนะคะ แต่ศาลเลื่อนการพิจารณาเพราะว่าทางพี่สนองพี่ชายของเสี่ยเต้ยบอกศาลนะคะว่าเสี่ยเต้ยสั่งไว้ก่อนเสียว่ามีพินัยกรรม ซึ่งพินัยกรรมอยู่กับบุคคลภายนอก จึงจะต้องขอหมายเรียกของศาลให้ศาลขอหมายเรียกพินัยกรรมออกมาเปิด หรือว่านำเอกสารหลักฐานพินัยกรรมมาให้ศาลก่อนค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการไต่สวนยังไม่มีการสืบพยาน ทั้งนี้เข้าใจว่าพินัยกรรมยังอยู่ที่ธนาคาร ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะมีจริงหรือไม่ เพราะว่าเสี่ยเต้ยเองได้สั่งไว้ก่อนหน้านี้ ว่าพินัยกรรมอยู่ที่ธนาคารนะคะ จะต้องขอหมายศาลเพื่อขอหมายเรียกเอกสาร แล้วก็กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการไม่รู้สึกหนักใจ เพราะว่าความจริงก็คือความจริง ถ้ามีก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดก ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ให้ผู้มีสิทธิ์ทายาทโดยธรรมรับไปค่ะ นายสนองพี่ชายเสี่ยเต้ยเปิดเผย ว่าถ้าพินัยกรรมออกมาไม่มีให้ฝ่ายตนก็ไม่เป็นไร ตนไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดนั้นก็คงจะว่าไปตามพินัยกรรมที่จะว่าอย่างไร ซึ่งตอนนี้ทรัพย์สินของเสี่ยเต้ยน้องชายมีเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพราะว่าตกลงไม่ได้หรือว่าขัดแย้งกัน มันเป็นตามกฎหมายต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งไม่ได้ขัดแย้งกันนะคะ ทั้งนี้พี่ชายของเสี่ยเต้ยออกโรงค้านเจ๊อ๋อเก้าสิบล้าน ขอเป็นผู้จัดการมรดกร่วม อ้างเสี่ยเต้ยได้สั่งเสียไว้ว่ามีพินัยกรรมอยู่ที่ธนาคารค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ